Microsoft เตรียมผูกกระเป๋าเงินรวมกับเบราว์เซอร์ ปัจจุบันนี้ค่ะแน่นอนว่าทุกคนใช้เบราว์เซอร์กันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละค่ายค่ะก็จะมีเบราว์เซอร์ของตัวเองอย่าง Google ค่ะเขาก็จะมี Chrome นะคะ หรือว่าอย่าง Apple ก็จะมี Safari ค่ะ ซึ่งของตัว Microsoft ก็คือ Microsoft Edge นั่นเองค่ะ ล่าสุดค่ะก็มีภาพหลุดออกมานะคะ ซึ่งคาดว่าเป็นหน้าเบราว์เซอร์ของ Microsoft Edge ที่มีการผูก Crypto Wallet แล้วก็กระเป๋า เอ็น เอฟ ที เข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งก็มีรายงานออกมาว่าทาง Microsoft ค่ะ เขากำลังทดสอบการรวมกระเป๋าของ เว็บ ทรี ที่จะใช้เก็บ cryptocurrency แล้วก็ เอ็น เอฟ ที ไว้ใน Edge Browser นั่นเองค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ที่ทาง Microsoft เขาจะเอามาใช้ตีตลาดแข่งกับ Google แล้วก็ Apple นะคะ